สบายดีแม่ครัวมน
สวัสดีจ้าท่านผู้ชม
เฮ็ดหยังกินแลงเฒ่า
ว่าจะผัดกะเพราเนื้อจ้า สิเฮ็ดผัดกะเพราเนื้อกิน หรือว่าจะผัดพริกกันนะ พริกมาแต่ใต้นะกินบ่
อยากลองว่า
เอาเนื้อผัด
เฮาคอเฮาน่ะกินได้อยู่บ่บ่ไอเนาะ
มันเผ็ดเลย
ย่านว่ามันสิไอเด้
กะเพรากับไอคือกัน
เจ้าซื้อกะเพรามาเป็นอัน
ดิ ใส่ไปแล้วเอาพริกแกงแล้วก็เอาเพราใส่
เอาจัดไป
มันต้องทำไม่ต้องทำพริกนะความหมายนะ
โอเค เอาที่แม่สะดวก
เนาะ เอาพริกแกงคั่วกลิ้งนะผัดไปเลย
เอาเลย จัดไป แม่คงมนอ่ะ
พริกภาคใต้เนาะโคตรอร่อยเลย
อันนี้ปิดฝาอะไร
ไข่ง่ายยังไม่ได้ทอดนี่
เอาไหนว่าจะทอดเพิ่นนอนก่อนเนาะ เดี๋ยวนะว่านอนรับแล้ว
นอนรับแล้ว ไม่ได้นอนเวน อากาศทอดไปจนเพิ่นเสือเพิ่นตื่นมาเพิ่นกินข้าว
ว้า ถ้าเกิดตื่นมาดึกๆเห็นได้ละเฮาสิบ่ได้นั่งเฝ้า
สิเป็นหยังละแม่ก็บ่นอนอยู่แล้วนะกลางคืน
เนาะ นอนตั้งแต่4 โมงแลงพี่น้อง
แม่ก็แห้งนอนมื้อนี้แน่นอนจกตัวโมง
นอนตั้งแต่ เที่ยงยันบ่าย 3นะ
ก็บ่สำบายหรอก ก็เป็นไข้ออกฮ้อนตอกโต
ข่อยนี่ยังเป็นโรคนอนบ่หลับเลยกลางเว้นพี่น้องข่อยนอนทั้งคืนเนี่ยกลางคืนก็นอนดึกอีกเลยนอนดึกตื่นดึกอีกเลย ตื่นมาแล้วก็ นอนเฝ้าลูกกับเมียนะบัดนี้
เมื่อคืนนี่เจ้าก็นอนแต่เว้นกัน
แล้วก็นอนแต่เว้นเนี่ยเมื่อคืนบ่ค่อยสบายกินยาแล้วได้นอน นี่ก็อาบน้ำหมดเลยนี่บางม้วนใส่กลับไปกลับมาเหี้ยเต็มตัวอีกแล้ว สิได้อาบอีกเลยพี่น้องเลย เฮ็ดหยังตีงร่างกายบ่ได้เลย ตีงปั๊บเหี้ยออกปุ๊บ คนละเงินคนละงอก็ยังเว้าอยู่บ่เศร้าเลยคนที่ถามข่อย ใส่เอฟเฟกต์ก็ว่าโลดว่านั่นยังมาโกหกตัดต่อไม่เนียนเลยว่านั่น <laughs> ข่อยก็หมดแนวเว้า
ก็สร้างค่ะ
ก็คือว่าข่อยก็สร้างก็น้องม่วนว่าซั่นล่ะ เจ้าก็สิไปใส่เอฟเฟกต์เพื่ออีหยัง
เขาสิว่านั่นได้ก็สร้าง
ที่มันอึดแนวเว้าให้ข่อยอะไรบ่นี่ว่าข่อยใส่เอฟเฟกต์
เขาบ่มีแนวเฮ็ดเขาบ่มีแนวเว้า เขาบ่ได้เฮ็ดหยังให้เขาเพราะ
เฮาบ่สำบายเฮาเก็บคอว่าเฮาใส่เอฟเฟกต์เสียง แม่นเว้าแต่อยากหัวเอง
เราทำดีที่สุดแล้ว ทุกวันนี้เราก็ อยู่อย่างสบายแล้วไม่ได้เดือดร้อนใคร ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย มีกินมีใช้ก็พอ
เรา การที่เราอยู่ด้วยกัน สามคนสามพ่อแม่ลูกเนี่ย ถึงมันจะเหงาๆหน่อย
เขาไม่ได้เหงาด้วยล่ะคอยมีลูกคอย
แต่
พูดได้ว่าคอยเหงา คอยอยากไปเที่ยวห้างขอไป คอยอยากไปหากินกาแฟอยู่ร้านได้ขอเข้าไป ไม่ว่าคอยเหงา ชีวิตคอยก็มีแต่เจ้า ทั้งชีวิตแล้ว แต่อยู่สมัยแต่กี้อยู่ร่วมกันกับอยู่กันเกตสองคน
แต่ว่ากันอยู่สามพ่อแม่ลูกมันก็เฮ็ดหยังมันก็แบบ มันจังไดล่ะพี่น้องเป็นครอบครัวเนาะครอบครัวผู้ใดก็มันก็อิสระเนาะมันว่าเอาง่ายๆเนาะ
มาหน้าน้อยก็นับมือใหญ่นับมือรุ่งเรื่อง
แม่น มีหลานมาอยู่นำก็ม่วนอีกแบบหนึ่ง คนละแบบ อยู่กับเฮาก็ม่วนอีกแบบหนึ่ง
มีหลานอยู่นำก็เหงาคือเก่า บ่ใช่ว่าสิม่วน นางกินก็บ่แม่นว่ามันสิเว้าสิจานำเฮา
มันก็อยู่กับมันเนาะ
ก็อยู่แต่มัน มีกินก็พากันกิน กินแล้วก็เข้าห้องไผห้องมัน บ่ได้มานั่งร่วมกันแอ่นกัน
ขออนุญาตมันเหงาเนาะ มันไปจั่งซั้นนำแม่ มันสิม่วน ได้เล่นลุงหำ ได้เล่นนำแม่
นั่นแหละ ดีแล้ว อยู่แบบนั้นแหละเฮาคิดฮอด
ได้
เฮาก็ไปเยี่ยมไปยาม
แม่น เผาถ่านซอยแม่ ยามมันน้าเพชรคิดฮอด น้าเพชรก็สิไปหา
ได้เงินก็ไปส่งไปยืมคือเก่า
แม่น ซื้อหยังไปฝาก บ่ได้ปาได้ถิ่ม
เอฟซีก็พิมพ์มาอยู่ว่าน้องมนต์สงสารลิลลี่ เอาลิลลี่กลับมาเหอะ ข้อยบ่แม่นว่าข้อยบ่เอากลับ ข้อยบ่ได้ว่า เออ ให้นางอยู่นำแม่นางไปก่อน ให้เนาะ ให้นางลองใช้ชีวิตลำบากก่อน เขาบ่ได้ลำบากนะ
ลำบากอีหยังนะ สำบายเด้ หน้าก็เย็นสวยๆ
เห็นบ่นะ แม่นข้อยบ่ดูแล ลาวก็ดูแล ข้อยมีเงินข้อยก็ส่งเงินคือเก่าแหละลูกหลาน ข้อยมีข้อยก็แล้วไป
เอา หม้อคือเป็นแนวนี้ คือเป็นวงกลมขี้ลุยใช่ปะนี่
น้อย หม้อคนจนเนาะ
โอ้ย หูขาด
ต้องเข้าใจนะ มันเป็นคนจน
ท่านในฮ้อนอยู่พี่น้อง มันเดือดไปแบบ
กำลังจะคั่วพริกแกงก่อนให้มันหอม พริกแกงใต้
เพิ่นสิแกงเนื้อใต้บ่ คือจั่งใดเขาซื้อมันนี่
คั่วกลิ้งเนื้อวัว
โอเค
เอาเนื้อวัวลงไป เนื้อวัว โอ้ย ถ่านมันบ่กล้านะ ถ่านนี่เนาะ ก็จะใส่มะเขือมะแข้งนำเด้อพี่น้อง มันจั่งแซ่บ
เอาเดือดดีแล้วพี่น้องมาเลย
มันหอม
ไฟลุกแบบนี้นะ ได้การเลย ควรฟังเสียงพี่น้องมาเลย
รสดี
ฟังเสียงพี่น้อง แป้งนัว
โอ้ย
ไอได้บาดนี้พี่น้อง ใส่น้ำตาลด้วย
โอ้ จะแซ่บแต่ว่า มาพ่อ
เออ
มันแซ่บน้ำพริกแกงเนี่ย โอ้ย เปียกจัง
พากันเห็นง้อมง้อมอยู่เดียวพี่น้องเอ้ย
ใส่ใบกะเพราใส่ใบกะเพรานำมันหอม เอาน้ำหยอดไปอีกหน่อยจังหน่อย
พ่อถ่ายกล้องด้วยเนาะ ใส่น้ำ
ใส่อยู่บ่
น้ำพ่อหยอด
คือมีน้ำ
มีอยู่บ่
โอ้บ่ใส่ดอกมันสิบ่แซ่บ น้ำในใบกะเพรา
น้ำยังมีอยู่เนี่ย ใส่ใบกะเพราเข้าไปพี่น้อง ดูนะครับ ดูนะครับคุณแม่นะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาพี่น้อง นี่ของแดงน้อย ซื้อไข่น้อยให้แดงน้อยพี่น้อง มาสาวม่วงกำลังเอามาให้กินลูกเพิ่นไห้พี่น้อง เพิ่นว่ามันดึกแล้วเจ้าพี่น้องทาเขาโลดแล้ว ลูกเพิ่นนอนมันตื่นมาแล้วมันไห้พี่น้อง ถ้าเพิ่น เปรียบว่าเพิ่นบ่ให้แม่ออกห้องเลยนะ มา กินกับแถมบ่าวเพชร อันนี้ขัวไข่ไว้เพิ่นแล้ว บ่กินดึงแม่เข้าห้องคือเอา แม่มันขัวไข่ให้บ่กิน เสียงพัดลมแล้วพี่น้องท่อแบบเต็มๆเลยว่ามันฮ้อนแห้ง แบบ พริกหมูนำ เป็นแนวอ้วน เกี่ยวคุณป่า เกี่ยวคุณป่าส่งใหม่ กินคู่มือครับมือ ใจตู้เย็นไว้ครับ ทำมาเลยพอได้กินแล้ว มันจะยังมาถามครับมันจะเดือดคนเรา อากาศร้อนขนาดนี้ยังเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง สาวมนไหนว่าเป็นยางแบบนั้นเอานี่ข้าวเดียวขนาดอาบน้ำเหี้ยเต็มโตที่ได้อาบน้ำใหม่พี่น้อง ยาคุณหมอนี่ดี ว่าไปกินแล้วรู้สึกดีขึ้นเลย สุดยอดเลยหมอคลินิกหน้าบ้านนี่ ปากทางข้างป้อมปตท.คำหวน คลินิกเปิดใหม่ รักษาโรคทั่วไป สุดยอดเลยแล้วเราฉีดยาเข็มหนึ่งแล้วก็จัดยามาให้ กินแค่คืนเดียวมาวันนี้คืนที่สอง เสียหายแล้วพี่น้อง หายไวเกินคาด ขนาดแล้วบอกว่าประมาณ 2-3 วันหายนะ มื้อนี้มื้อที่สองหายเลย มื้ออื่นก็อยู่ไข้มื้อนี้ หมูปิ้งนะครับ จังซี่แหละพี่น้อง ยามเป็นอย่างยากเป็นจังซี่ ผัวเมียเริ่มไม่กินพร้อมกัน กันออกมาเพิ่นก็ให้ที่เราไปน้องเลยแต่ว่าอยากให้ ให้ใส่กล่องครับ เพิ่นสิให้พ่อไปเฝ้าก็บ่เอาเด้นั่น ต้องให้เมีย แล้ว มะกรูดเนาะ ใส่เอาพริกคั่วกลิ้งเป็นเนื้อคั่วกลิ้งแซ่บ อร่อยสุดยอด เนื้อก็หยาบพี่น้องถือต้นหยาบ เมื่อสามมันเปลี่ยนกัน เขาไปสามมันไม่กิน สำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ